ปิ่น เก็จมณีกลับไปใช้นามสกุลเดิม เรียกได้ว่าในตอนนี้คงไม่มีใครที่กำลังเป็นกระแสและถูกจับตามองในเรื่องความรักเท่ากับคู่รักของดารานักแสดงคนดัง อย่างคุณเจเจตรินและภรรยาคนสวยคุณปิ่น เก็จมณีนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นในโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่องสำหรับข่าวคู่รักดารายุค เก้าสิบ เตียงหัก แอบย่องเซ็นใบหย่าเงียบ จนคนโยงไปถึงคู่ของเจเจตรินและปิ่น เก็จมณี แต่ทั้งคู่ก็ยังปิดปากเงียบไม่มีใครออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าว ล่าสุดเจและปิ่นได้ส่งพวงหรีดไปร่วมอาลัยในงานศพของคุณแม่โบชยดา โดยโบได้โพสต์ภาพใน ไอ จี Story ขอบคุณทั้งสอง แต่ก็ต้องสะดุดกับชื่อบนพวงหรีดเพราะนามสกุลของปิ่น เก็จมณี ถูกเปลี่ยนจากวัฒนศิลป์มาเป็นนามสกุล พิชัยรณรงค์สงคราม ซึ่งเป็นนามสกุลเดิมก่อนแต่งงาน ถือเป็นการตอกย้ำข่าวลือเรื่องการหย่าของทั้งคู่ด้วย นอกจากนี้ยังพบว่าปิ่นได้ส่งพวงหรีดแยกกับสามีที่ส่งไปในนามของเจเจตริน วัฒนศิลป์และครอบครัวด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้ทำเอาหลายคนมองว่า หรือนี่จะเป็นการตอกย้ำข่าวลือเรื่องการหย่าร้างเป็นความจริง แต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอทั้งคู่ออกมาพูดอีกครั้งค่ะ